ได้ไพ่สองเหรียญ ได้ไพ่แปดเหรียญได้กำไรยิ่งพูดยิ่งได้เงินเอาวันเสาร์มาเร็ว ยิ่งพูดยิ่งได้เงิน หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้เงินโอ้โหไพ่ได้เงินงั้นเลย พิมพ์ได้เงินได้เงินสองประโยคพอ เพิ่มพลัง เราเราต้อง ใส่คำว่าได้เงินได้เงินนะคำว่าเงินตัวเดียวไม่ได้ ได้เงิน ค้าขายดี มีกำไร เงินมากเงินน้อยไม่ดูหมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาท่านที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ดี เรื่องงานที่หวังไว้จะได้งานได้แล้วมีปัญหาอะไรค่อยไปแก้เอานะครับบางคนได้งานบางคนได้เงินได้กำไรได้ไพ่กำไร เห็นไหมไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาหมุนเงินผ่านไหมถ้ามีปัญหาเรื่องเงินหมุนผ่านแต่ผ่านได้ไม่หมดนะอ่ารอเงินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ยังไม่มาแต่ก้อนน้อยมาก่อนนะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับพิมพ์ได้เงินเลยคนที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้เงินนะไพ่เพนนี่ไพ่นี่ได้ได้กำไรเพราะอะไรโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบ one man show หรือทำงานคนเดียวนะทำแล้วได้พวกที่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวในการทำงานเนี่ย มีไพ่ดาวพุธขึ้นมาด้วยบางคนก็เป็นช่างช่างทุกชนิดบางคนก็ใช้ฝีมือในการพูดการเจรจาการประดิษฐ์ประดอยการทำงานการลงมือทำได้เงิน นะไม่พอหรอกอยากได้อีก เนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่แปดเหรียญเนี่ยได้มาแล้วอยากได้อีกแล้วก็จะได้อีกไหมได้ได้เรื่อยๆนะจะบอกให้ได้เรื่อยๆโดยเฉพาะวันไหนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีกับลูกค้าเนี่ยได้เลย นะสัปดาห์นี้ยังมีกำไรนะครับหมุนเงินผ่านไหมถ้าเดือดร้อนผ่านครับ ผ่านนะสัปดาห์นี้ให้ไประวังอีกทีในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับอืมท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับที่กำลังคิดจะซื้อรถซื้อบ้านอะไรพวกเนี้ย ดูให้ดีว่าเรามีตัวเลือกที่ดีมันแปลว่าช้อยแปลว่าตัวเลือก ถ้าคุณกำลังคิดที่จะปรับปรุงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนรถซื้อรถขายรถ มันแปลว่าการค้นคว้า การหาข้อมูล การดูช้อยให้เลือกอย่างเช่นเราจะซื้อบ้านเราก็ต้องดูทำเลดูราคาดูสถานที่ ต้องดูละเอียดอย่าใช้อารมณ์ในการซื้อนะในนี้บอกไว้นะ ของชิ้นใหญ่นะสำหรับคนที่จะขายก็มีจังหวะขายอยู่ไม่มาก ถ้ามีการต่อรองอำนาจเป็นของผู้ซื้อถ้าเรายอมก็จบ นะครับ วันเสาร์วันที่ดีคือวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเบื่อเซ็งสิบหกดีสิบเจ็ดวุ่นวายไม่สบายใจสัปดาห์นี้ได้ไพ่ห้าไม้เท้าในตำแหน่งอนาคต แล้วก็สามดาบในตำแหน่งฐานดวงให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือผู้ร่วมงานหรือความคิดเห็นการพูดจาทิ่มแทงไม่ ไม่ลงรอยกันในหมู่ญาติในหมู่ผู้ร่วมงาน มีการประชุมมีการพูดคุยเรื่องเงินมีการพูดคุยเรื่องที่อยู่อาศัยมีการพูดคุยเรื่องงานสามเรื่องนี้ มีความแปลว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกันบางสำนักงานก็มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกถ้าคุยกับพี่น้องก็จะไม่ลงตัวกันนะเออ แต่ผมคิดว่าเจ้าชะตาเนี่ย ฉลาดพอ นะ ชาวละเออไม่ใช่ชาวราศีวันเสาร์เนี่ยฉลาดพอที่จะเงียบก่อน หาจังหวะพูดไพ่มันบอกถึงความเอาตัวรอดฉลาดเฉลียว รู้ว่าจังหวะไหน จะพูดและจังหวะไหนที่เงียบ นะครับคนฉลาดนะ ก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีไม่พูดแทรกจนกว่าเขาจะพูดจบ รอพูดทีเดียว ชกทีเดียว เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ให้ชกคือหมายถึงให้รอจังหวะพูดเป็นผู้พูดที่ดี ก่อนจะเป็นผู้พูดที่ดีแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีก่อน นี่คนวันเสาร์ต้องเขาไพ่มันไพ่เขาบอกไว้แบบนี้ คุณมีเกณฑ์เดินทางจะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่บางคนก็มีช้อยให้เลือกว่า บางคนไปสมัครงานก็ได้สองสามที่ บางคนมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องงานจะทำตรงนั้นดีไหมจะทำตรงนี้ดีไหมจะย้ายไปอยู่ตรงนี้ดีไหมหรือตรงนี้ก็บอกแล้วไงมีช้อยหมดเลยตอนนี้แต่ถ้าถามว่าสิ่งไหนที่ต้องทำตอนนี้คือต้องทำเงินทำกำไร ถ้ามีเงินสักอย่างเรื่องอื่นมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ต้องพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งคู่ครองคนรักได้ไพ่ถือเหรียญหันหน้ามาทางเราปัญหาที่เคยมีมาช่วงนี้จะเบาลงและคลี่คลายถ้าเคยมีปัญหากับแฟนคุณกับแฟนนี่ถือเหรียญหมดเลยนะ เวลาไพ่ถือเหรียญขึ้นมาเยอะๆเนี่ยบางคนทายดีนะแต่ผมจะบอกให้เลยว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคนที่มีปัญหาสะสมกันมานานแล้วตกลงเรื่องเงินเรื่องทองกันไม่ได้เนี่ยในหมู่ญาติหมู่คนรักเนี่ยมันแปลว่า มันจะดีกันชั่วคราวนะครับผม <laughs> ต่างฝ่ายต่างเห็นเห็นแก่ประโยชน์ตนเองมากจนเกินไปนะ เราก็ต้องมันทบทวนว่าเออเราเห็นเราเห็นแก่ตัวเกินไปไหมเขาเห็นแก่ตัวไหมเจอครึ่งทางได้ไหมแต่ไพ่อนาคตบอกว่าจะถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งเอาช่วงนี้ดีก็แล้วกันนะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนรักกันมากๆจะช่วยกัน มันจะช่วยกัน มันแทงได้สองทางไม่ได้แทงกักมันเป็นอย่างนี้เช่นเป็นอย่างนี้จริงๆชาวชาวคนวันเกิดวันเสาร์เนี่ยจะบอกบอกนิดหนึ่งนะฮะสำหรับคนโสดคนโสดคนม่ายคนแอบมีกิ๊กเนี่ยไม่ดีเลยเพราะมันแปลว่า จะทำให้เราเจ็บป่วยหรือทำให้เราร่ำรวยไม่ไม่สิ้นสุด คือไม่รวยรวยไม่สุด ไพ่ใบนี้มันอยู่ในฐานดวง นะติดกับไพ่ชู้สาวนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมรับรองได้รวยแน่นอนจ้า นี่ไพ่ตัวนี้นะรวยแน่นอนเห็นไหมอ่ามีตัวตัดซะนี่ อ่าไม่เป็นไร เรื่องนี้ผมจะพูดเตือนอยู่บ่อยๆนะครับ รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์จะดีมากคนโสดโสดก่อนนะนะครับเกณฑ์เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ถือว่าได้กำไรสื่อนำโชคขึ้นมาก็อย่างที่บอกมันได้ไพ่ชาริออตในตำแหน่งวันที่สิบหก นะครับแต่มันห้าสิบ ห้าสิบนะเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อเลขทะเบียนรถซื้อลอตเตอรี่ติดไว้หรือซื้ออายุตนเองหรือซื้อเลขท้ายเบอร์มือถือเลขเบอร์มือถือก็ได้นะครับลองสลับดูนะนะครับเกณฑ์ชะตาของคนวันเสาร์เนี่ยสิ่งที่ถูกโฉลกคือพญานาค แผ่เมตตาให้พญานาคที่คุณนับถือถ้าคุณไม่ได้นับถืออะไรคุณอาจจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดารักษาตัวเทพเทวาทุกสูงสวรรค์ชั้นฟ้าก็ดียิ่งขึ้นนะครับเกณฑ์ชะตาแบบนี้ถ้าคุณมีคู่ครองคนรักช่วงนี้คู่ครองคนรักการเงินเขาดีเป็นจังหวะดีในสัปดาห์นี้ลองคุยกันที่ว่า พึ่งพาพึ่งพิงปรึกษาหารือกันเรื่องการเงินการทองได้ไหมเป็นจังหวะดีนะช่วงนี้นะนะครับสีดำ สีน้ำเงิน เป็นสีเสริมดวงชะตา ระวังปัญหาเรื่องรถด้วย ในช่วงปลายสัปดาห์ เลขหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นเลขเจ็ด เก้า แปด หก